แค่เพียงลมเย็นแรกที่ปะทะผิวในเช้าวันนั้น หมอหนุ่มชาวเยอรมันชื่อ ฟิลิก ก็รู้ทันทีว่า 48 ชั่วโมงข้างหน้าของเขาในประเทศไทย จะไม่เหมือนกับการเดินทางรักษาคนไข้ครั้งไหนในชีวิตเลย เขาไม่ได้มองหาความสบาย ไม่ได้มองหาการท่องเที่ยว เขามาเพื่อภารกิจสั้นๆของคณะหมออาสา 30 คน ที่ตั้งใจจะศึกษาพฤติกรรมการใช้ยาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เพียงวันแรกที่เขาก้าวเท้าลงบนพื้นสนามบินสุวรรณภูมิ หัวใจของเขากลับรู้สึกถึงบางอย่าง เหมือนแรงดึงดูดอ่อนๆที่บอกว่า การเดินทางนี้จะพาเขาไปพบความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่างานวิจัย ฟิลิกมองไปรอบๆ ผู้คนไทยยิ้มให้เขา ยิ้มจริง ยิ้มอ่อน ยิ้มที่ไม่ได้ดูเหนื่อยหรือเสแสร้งแม้แต่น้อย มันเป็นความอบอุ่นที่เขาไม่คุ้นเลย ในประเทศบ้านเกิดที่เต็มไปด้วยกำหนดเวลา งานเร่งด่วน และเสียงเครื่องมือแพทย์ที่ไม่เคยหยุดพัก เสียงหัวใจบางอย่างในตัวเขาเริ่มกระซิบ ยาที่แท้จริงอาจไม่ใช่เม็ดยาเสมอไป เช้าวันถัดมา คณะหมอทั้ง 30 คนถูกแบ่งไปยังพื้นที่ต่างๆ ฟิลิกถูกส่งไปยังชุมชนเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นที่ที่ลมพัดช้า ต้นไม้เอ็นเบาๆ และผู้คนดูเหมือนจะมีความอดทนกับทุกเรื่องในชีวิตอย่างประหลาด ทันทีที่เขาเดินเข้าไปในศูนย์สุขภาพชุมชน สิ่งแรกที่เขาเห็นคือหญิงชราผิวคล้ำคนหนึ่งกำลังนั่งลูบศีรษะเด็กชายอายุประมาณ7 ขวบ เด็กคนนั้นตัวผอม หน้าเหนื่อย แต่ตากลับมองโลกด้วยความอยากรู้อยากเห็น หญิงชราเหลือบตามองฟิลิก ยิ้มให้เขาเหมือนรู้จักกันมาก่อน ก่อนพูดเบาๆว่า หมอมาดูหลานหน่อยนะคะ ปวดท้องนิดหน่อย เมื่อคืนกินเผ็ดไป ฟิลิกย่อตัวลง ตรวจชีพจร ฟังเสียงท้อง แตะหลังมือเพื่อตรวจไข้ ทุกอย่างดูไม่ร้ายแรง แค่เด็กเล็กกินอาหารรสจัดเกินไป เขายื่นยาลดกรดและให้คำแนะนำ แต่หญิงชรากลับยิ้มบางๆแล้วพูดว่า ขอบคุณนะหมอ แต่เดี๋ยวฉันจะทำข้าวต้มร้อนๆให้เขากินด้วย เด็กมันหายเพราะคนดูแลมากกว่ายาหน้า ฟิลิกชะงัก คำพูดนั้นทำให้ความคิดของเขาหยุดนิ่งไปหลายวินาที หลังจากตรวจคนไข้หลายราย เขาสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่เกิดซ้ำ ทุกคนที่นี่มีรอยยิ้ม แม้บางคนจะมีแผล บางคนมีโรคเรื้อรัง บางคนลำบากเรื่องเงิน แต่ไม่มีคนไหนบ่น ไม่มีอารมณ์โกรธ ไม่มีคำว่าทำไมต้องเป็นฉัน มันทำให้ฟิลิกเริ่มตั้งคำถาม ว่าในประเทศที่เขามาเพียงเพื่อเก็บข้อมูลเรื่องยา กลับมีบางสิ่งที่ดูเหมือนทำให้ผู้คนมีภูมิคุ้มกันทางใจสูงกว่าหลายที่ในโลก ตลอดทั้งบ่าย เขาเดินสำรวจชุมชน บ้านไม้สีซีด รถจักรยานเก่า กลิ่นอาหารลอยจากครัวทุกหลัง เสียงหัวเราะของเด็กเล่นน้ำ เสียงแม่ค้าคุยกันอย่างเป็นมิตร มันเหมือนโลกอีกใบที่ไม่มีความรีบร้อน จนกระทั่งเขาได้พบผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อดาว อายุประมาณ 30 ทำงานเป็นอาสาสมัครช่วยดูแลคนในชุมชน เธอเดินมาหาเขาพร้อมยิ้มที่สะอาดที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น หมอเดินตามฉันไหมคะ จะพาไปดูเคสหนึ่ง น่าสนใจสำหรับคนมาจากต่างประเทศเลยค่ะ ฟิลิกพยักหน้า ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เขารู้สึกว่าการเดินตามผู้หญิงคนนี้ จะพาเขาไปพบสิ่งสำคัญบางอย่าง ทั้งคู่เดินผ่านตรอกแคบๆ ผ่านแมวที่นอนบนหลังคาห้องน้ำ ผ่านเรือเล็กที่ผูกไว้ริมคลอง จนมาถึงบ้านไม้ชั้นเดียวหลังหนึ่ง เสียงไอเบาๆดังลอดจากในบ้าน ดาวเปิดประตู ภายในมีชายวัยกลางคนกำลังนั่งพิงหมอน ใบหน้าซีด แต่สายตาอ่อนโยน ฟิลิกเข้าไปตรวจ และพบว่าชายคนนั้นเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องกินยาต่อเนื่อง แต่ยาที่เขามีหมดไปตั้งแต่2 เดือนก่อน เพราะเขาไม่มีเงินซื้อ ฟิลิกตกใจ แล้วคุณอยู่ได้อย่างไร2 เดือนนี้ โดยไม่มียาเลย ชายคนนั้นยิ้ม ยิ้มที่อ่อนแรงแต่เต็มใจ ก็มีกำลังใจจากดาว จากเพื่อนบ้าน จากคนที่แวะมาคุยด้วยทุกวัน มันไม่ทำให้หาย แต่ทำให้ลืมความเจ็บไปครึ่งหนึ่ง ฟิลิกหันไปมองดาว เธอยิ้ม ยิ้มที่เรียบง่ายจนทำให้หัวใจเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความสวย แต่เพราะความจริงใจที่ส่องออกมาชัดเจน ฟิลิกเริ่มหายใจลึก ราวกับกำลังตระหนักอะไรบางอย่างขึ้นมา ความรู้สึกนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นตอนเขาเรียนแพทย์ ไม่เคยเกิดขึ้นตอนเขาทำงานในโรงพยาบาลใหญ่ แต่กำลังเกิดขึ้นที่บ้านไม้เก่าๆข้างคลองแห่งนี้ เขาค่อยๆวางเครื่องตรวจ ก่อนพูดช้าๆว่า ผมมาเพื่อศึกษาว่าประเทศนี้ใช้ยาอย่างไร แต่ตอนนี้ผมเริ่มคิดว่า คนที่นี่มียาบางอย่างที่เราไม่มี ดาวถามด้วยเสียงนุ่ม ยาอะไรเหรอคะหมอ ฟิลิกมองเธอ มองชุมชน มองชายป่วยที่ยังยิ้ม มองเด็กที่หัวเราะอยู่ข้างนอก เขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เพราะมันเป็นคำง่ายๆ แต่ก็ยากที่สุดในวิชาการแพทย์ เขาเลยเพียงพูดว่า ยาที่ไม่ต้องจ่ายเงิน แต่รักษาได้จริง ดาวหัวเราะเบาๆ อ้อ ที่นี่เขาเรียกว่า น้ำใจ ค่ะหมอ ฟิลิกรู้สึกเหมือนหัวใจถูกแตะเบาๆ ในเย็นวันนั้น พระอาทิตย์ตกช้า สีทองอาบผิวน้ำ ลมเย็นพัดผ่านแก้มเขา ทำให้ความคิดค่อยๆกลายเป็นความชัดเจน บางที มนุษย์ไม่ได้ต้องการแค่ยารักษาโรค แต่ต้องการคนที่ทำให้รู้ว่า เขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง ฟิลิกมองชุมชนเงียบๆ ก่อนกระซิบคำหนึ่งในใจ คำที่เขาไม่เคยคิดว่าจะพูดออกมาในชีวิตแพทย์ของเขา นี่คือยาที่แท้จริง เขายืนมองแสงสุดท้ายของวัน แต่ไม่รู้เลยว่า คืนที่จะมาถึงต่อจากนี้ จะพาเขาไปพบเหตุการณ์หนึ่ง ที่จะเปลี่ยนความคิดของเขาไปตลอดชีวิต และทำให้ภารกิจวิจัย 48 ชั่วโมงนี้ กลายเป็นเรื่องราวที่สุดลึกซึ้ง กว่าที่เขาเคยคาดคิด ฟิลิกยังยืนมองท้องฟ้าเป็นสีส้มแดงอยู่ครู่หนึ่ง ลมริมแม่น้ำพัดผ่านผิวเบาๆ เสียงจักจั่นเริ่มร้องรับช่วงค่ำ กลิ่นอาหารจากร้านเล็กๆใกล้ๆลอยมาตามลม ความรู้สึกอุ่นบางอย่างค่อยๆซึมเข้าหัวใจเขาอย่างช้าๆ ราวกับว่าประเทศนี้กำลังรักษาบางอย่างในตัวเขา ที่เขาไม่เคยรู้ว่ามันกำลังป่วยอยู่ ดาวเดินมายืนข้างเขา ถือถุงพลาสติกใส่ข้าวต้มร้อนๆ เธอยิ้มให้เขาแบบคนไทยที่จริงใจที่สุด หมอกินข้าวต้มไหมคะ วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลย ฟิลิกหัวเราะเบาๆ เพราะเขาเพิ่งเคยเจอคนเชื้อเชิญด้วยความสนิทใจ ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง ในประเทศบ้านเกิดของเขา คงต้องรู้จักกันเป็นเดือน ถึงจะชวนกันทานอะไรได้แบบนี้ เขาพยักหน้า รับถุงข้าวต้มจากมือของดาว ความร้อนอุ่นผ่านปลายนิ้ว มันเป็นความรู้สึกที่เรียบง่าย แต่แปลกที่กลับทำให้หัวใจของเขาอ่อนลงอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งสองเดินไปนั่งที่โต๊ะไม้ริมคลอง ไฟส้มจากหลอดเล็กๆสะท้อนบนผิวน้ำ เด็กๆวิ่งเล่นบนสะพานไม้ เสียงหัวเราะก้องไปทั่ว ผู้ใหญ่กำลังนั่งล้างผัก บางคนกำลังจัดปลาย่าง บางคนกำลังคุยกันเรื่องงานในวันถัดไป มันเป็นภาพที่เต็มไปด้วยชีวิต แบบที่เขาไม่เคยเห็นในเมืองใหญ่ที่เขาเติบโตมาเลย หมอรู้ไหมคะ ดาวพูดเบาๆ คนที่นี่ไม่ได้มีอะไรหรอก เงินก็ไม่เยอะ งานก็หนัก แต่ทุกคนพยายามดูแลกัน ไม่ให้ใครล้ม ฟิลิกมองหน้าเธอ ในสายตาของดาวมีประกายบางอย่าง ประกายที่ไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความดีใจ แต่เป็นความเข้าใจชีวิตแบบลึกซึ้ง เขาถามกลับ แล้วคุณละดาว อะไรทำให้คุณอยากช่วยคนในชุมชนแบบนี้ ทุกวันเหนื่อยไหม ดาวยิ้ม ยิ้มแบบที่ทำให้หัวใจเขาเต้นช้าลง เหนื่อยค่ะ แต่ถ้าเราไม่ช่วยกัน แล้วใครจะช่วยล่ะคะ บางทีชีวิตมันไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ แค่ได้เห็นคนหนึ่งยิ้ม เพราะเราช่วยเขาได้ แค่นั้นก็คุ้มแล้ว คำพูดของเธอทำให้ฟิลิกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลง เสียงลม เสียงเด็ก เสียงเรือ หายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเอง เขาไม่เคยคิดว่า การช่วยคนแบบไม่หวังผล จะเป็นแรงบันดาลใจได้มากขนาดนี้ หลังจากกินข้าวต้มเสร็จ ดาวลุกขึ้นยืน เดี๋ยวฉันต้องไปส่งยายข้างบ้านกลับค่ะ เขาเดินไม่ค่อยไหวช่วงกลางคืน หมอพักก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีงานหนักอีก เธอยิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนั้น ก่อนหายไปในความมืดของตรอกเล็กๆ ฟิลิกนั่งนิ่ง มองแสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำ แล้วหัวใจก็ถามคำหนึ่งที่เขาไม่เคยถามตัวเองมาก่อน ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงทำให้ประเทศนี้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมากขนาดนี้ เขาไม่รู้คำตอบ แต่รู้ว่า ความรู้สึกนี้กำลังเปลี่ยนบางอย่างในตัวเขาอย่างช้าๆ คืนนั้นฟิลิกเดินกลับที่พัก มันเป็นบ้านไม้ชั้นสอง มีหน้าต่างเล็กๆเปิดรับลม เสียงน้ำในคลองดังแผ่วๆ เสียงสุนัขเห่าไกลๆ ทุกอย่างนิ่งสงบ จนทำใจเขานิ่งตามไปด้วย แต่เพียงเขากำลังจะปิดประตู มือถือในกระเป๋าก็ดังขึ้น เป็นข้อความจากหัวหน้าคณะหมอในเยอรมนี เนื้อความมีเพียงประโยคสั้นๆ แต่กลับทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วครู่ ฟิลิกพรุ่งนี้เช้าคุณจะต้องเดินทางไปพื้นที่ใหม่ด่วน มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น เกี่ยวกับอาสาสมัครในพื้นที่ใกล้เคียง ฟิลิกขมวดคิ้ว เขาค่อยๆอ่านซ้ำ แล้วความรู้สึกไม่ดีบางอย่างก็เกิดขึ้นอย่างไม่รู้เหตุผล เหมือนลาง เหมือนเสียงเตือนจากข้างใน เหตุการณ์ฉุกเฉินแบบไหน ที่ทำให้คณะต้องส่งข้อความกลางดึกแบบนี้ และทำไมเขาถึงรู้สึกว่า มันอาจเกี่ยวข้องกับคนในชุมชนที่เขาเพิ่งผูกใจด้วย ฟิลิกนั่งลงบนเตียงไม้ ลมหายใจสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นเร็ว เขากวาดตามองห้องที่เงียบสนิท ก่อนกระซิบกับตัวเองเบาๆ ขอให้ไม่ใช่ดาว แต่เขายังไม่รู้เลยว่า เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ความอบอุ่นที่เขาเพิ่งค้นพบกำลังจะถูกทดสอบ ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ที่ทำให้เขาต้องตั้งคำถามอีกครั้งว่า ยาที่แท้จริงสามารถรักษาได้ทุกอย่างจริงหรือไม่